แบบมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยฝนก็ใช้ชื่อเสียงหน้าตานี่แหละพยายามหาเงินพี่รู้ไหมหนูเนี่ยพยายามมาเยอะนะหนูก็อยากจะมีเงินก้อนนะเว้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยฝนดังด้านนี้ทำไมไม่ขายของขายทำเพื่ออะไรหมูหยองจะขายทำเพื่อแทนที่ช่องเนี่ยแทนที่หนูจะได้มีโอกาสมาไลฟ์เนี่ย พี่ไม่รู้หรอกบางทีอะไลฟ์หนูไลฟ์แป๊บเดียวแล้วหนูก็หายไปหายไปเลยนะอยู่ๆมันก็ตัดไป สมมุติหนูมีเวลาแค่สิบนาทีในชีวิตหนูดังเป็นข่าวเนี้ยแน่นอนมีแต่คนดึงอย่างงั้นอย่างนี้เขาก็เอาไปประดับช่องตัวเองไปขายของของเขาหนูได้แค่คอมมิชชั่น นะคะ แต่ สิบนาทีของหนูเนี่ยมันมีค่ามากเลยนะ หนูจะต้องมานั่งถือของคนอื่นแล้วหนูเอาแค่ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะแล้วของที่หนูถือหนูก็ไม่ได้รู้ดีเข้าใจป่ะหนูเพิ่งจะมาถือเพื่อหวังค่าคอมมิชชั่น เงินน่ะมันเป็นช่วงที่ตักตวงของหนูอะหนูควรจะขายของของหนูดิเอออย่างเช่นหนูเป็นข่าวปุ๊บ ขายอะไรดีวะจะลงทุนเพิ่มก็เปลืองตังค์อ่ะเกงในแล้วกันพี่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีตัวใหม่ให้เนี่ยแบบทรงนี้เลยแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ ไม่ซักนะเอาไปดมกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ย รายได้มันเข้ามาหาฝนเต็มๆพี่นึกถึงฝนนะเว้ย ว่าทำไมฝนถึงโง่ไม่รับงาน ตอนแรกๆ คือเต็มๆเลยรายได้ถามจริงเหรอพี่แล้วพอฝนดังเนี่ยอีตอนขายไส้ออกไส้กรอกไม่มีเลยนะฝนเคยนะเว้ยเนี่ยหนูไม่มีเงินลงทุนเลยไม่รู้จะทำอาชีพอะไรเลยเนี่ย ไม่มีนะ เอาของพี่ไปไลฟ์สดสิไม่ต้องลงทุนน้องพูดเก่งไม่ต้องลงทุนนะน้องถ้าน้องขายได้เดี๋ยวพี่ก็ให้เปอร์เซ็นต์น้องเนี่ยตอนที่หนูไม่มีอ่ะทำไมไม่มีใครมาให้โอกาสหนูมั่งอ่ะ เออเข้าใจปะหนูจะใช้ความสามารถของหนูในการพูดจาเนี่ยจะตั้งใจขายของของพี่ให้มากเลยรู้ป่ะเพราะหนูไม่มีเงินลงทุนหนูก็ต้องตั้งใจกับ product ที่พี่มาให้หนูถือต่อให้หนูไม่รู้จักหนูจะพยายามเรียนรู้มันเพราะหนูอยากได้เงินจากมันเข้าใจป่ะ แต่พอมาดัง แต่ตอนนั้นนะมันไม่มีใครมาช่วยฝนฝนก็เลยต้องปิ้งไส้กรอกหน้าพังไงแล้วเนี่ยฝ้าก็ขึ้นรักษาก็ไม่ได้แพงเสียเปลืองตังค์นะคะ ฝนก็เลย พอมาดังมาปุ๊บโอ้โหมาแล้ว โอเคนักข่าวเขาก็ให้เงินอันนั้นอันนั้นอันนั้นหนูต้องไปนะเพราะว่าเขาให้เงินนะรายการโกบอยให้ตั้งห้าพันนะหนูเอานะตอนนั้นอะเป็นรายการแรกเลยกูไม่รู้หรอกรายการนี้อะไรกูเอาหมดอะ ต่อให้เป็น แบบเรทเรทเอ็กหรืออะไรก็แล้วแต่ฝนไปนะ เอาเลยเพราะว่าเฮ้ยกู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 หวานกระหินกระหือรือกับกับกับเงินมากตอนนั้นอ่ะไป แล้วคราวนี้ฝนก็ พอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยมาเชีย บางคนเป็นผู้ใหญ่จ้างเอออยากให้เราไปช่วยคำว่าผู้ใหญ่อยากให้เราไปช่วยแต่มาจากบริษัทนี้ โอเคกูมองหาเงินไม่เจอกูไม่รู้ว่ากูจะขายได้ไหม กูมั่นใจว่ากูขายไม่ได้แน่เข้าใจปะแต่กูไปเพื่อชื่อเสียงของบริษัทนี้เพราะเป็นบริษัทที่โคตรละใหญ่ ระดับประเทศ ฝนก็เลยเอาวะ กูมีบุญได้เข้าออฟฟิศก็แล้วกันอะไรเงี้ยเออออฟฟิศหรูหราหมาเห่ามากอุ้ยตายแล้วผู้ดีเขาอยู่กันอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยในจริงอะสังคมที่ฝนอยู่อะมันก็เป็นผู้ดีนั่นแหละแต่คือด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบ คือมันไฮโซอะคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นคุณหญิงท่านนั้นตีโป่งท่านนี้ฝนก็ไปฝนเนี่ยขายของฝนไม่ได้เงินหรอกแถมฝนจะต้องมานั่งเสียเวลาไลฟ์สดอีกอะไรอย่างเงี้ยฝนก็เลยก็เลยออกเองฝนมีความรู้สึกว่ามันมันไม่มันไม่ใช่อ่ะคือคนเราตอนนั้นเราต้องการเงินเว้ยเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเข้าใจป่ะไม่ได้ต้องการแบบ เออถ้าอย่างออกออกข่าวปุ๊บแล้วผลงานวงการเข้าอ่ะพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจ่ายเป็นชุ่มจ่ายให้ค่าตัวเฮ้ยมาออกกล้องอันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่ให้ค่าตัวอันนั้นเราเราอุ่นใจว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยกูได้ค่าตัวแล้วเว้ยจะสามพันห้าพันมาเหอะหนูไปแล้วอย่างน้อยหนูได้ค่าน้ำมันรถส่วนจะให้หนูถือขายได้ไม่ได้เนี่ย จะพยายามทำให้เต็มที่เพราะถือว่ากูได้ห้าพันแล้วนะเข้าใจว่าพี่เข้าใจผลไหม คือมันอุ่นใจแล้วว่าอย่างน้อยอ่ะขายได้ไม่ได้หนูก็ได้ห้าพันแต่หนูอ่ะเป็นคนไม่ทรยศอาชีพหรอกเป็นคนที่มีความพยายามจริงๆไม่หักหลังคนเป็นคนตรงไม่หักหลังคนจริงๆนะแต่ไม่ชอบที่แบบอยู่ๆปุ๊บ เสี่ยงดวงไปเลย เนี่ยต้องขายอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เป็นอะไรที่เก่งใจหาเลยแล้วฝนนะเป็นคนที่ทำอะไรกับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองหรือ ถ้าใจมันยังไม่ไปนะ ไม่ได้เงินเลยจริง สีหน้ามันจะออกเลยคือแบบกูไม่รู้เรื่องอ่ะเข้าใจปะเหมือนบางคนอ่ะหลายตัวมากนะให้ฝนถือครีม น้องถือครีมให้พี่หน่อยฝนไม่เคยถือนะรู้ป่ะมาเลยมายันร้านเลยเหมือนบังคับอ่ะเฮ้ยก็กูไม่หนูไม่รู้จักครีมอันเนี้ยเข้าใจป่ะแต่ฝนทำอะไรฝนได้แต่ยิ้มโอเคค่ะเดี๋ยวหนูรีวิวให้ค่ะ ฝนคิดอยู่นานนะครีมแม่งแบบมันเป็นพลาสติกที่แบบมาแปะเองอ่ะมันคือแบบมันไม่มี no name มัน no name อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งใช้ไปหน้าพังจะทำยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วจะให้เราถือแล้วจะให้เราโฆษณาของเขา ซึ่งของเขายังไม่ดัง แต่แต่เขาอ่ะจะให้ฝนมาถือให้ฝนเหมือนประมาณว่าเหมือนหลอกทุกคนว่าพี่เนี่ยหน้าหนูเด้งหูกะที่หนูปิ้งไส้กรอกนี่หายวับไปกับตาเนี่ยภายในสามวันที่หน้าขาววับหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหนูใช้ครีมตัวนี้นะเอ่ออะไรนะเอ่อเอ่อเอ่อแป๊บนึงนะหนูเอ่อหนูใช้มานานแล้วแต่หนูลืมอ่านฉลากปาตีปัดปาติปัดนะพี่โอ้เป็นแบรนด์นอกมากเลยหนูใช้กะกัดกัดกัดปัดปัดอะไรนะปาตีปัด มันก็ไม่ใช่เขาใจว่าเอ๊ะกูยังไม่รู้จักครีมเลยกูยังไม่รู้อะไรเลยกูต้องมานั่งโฆษณาเวลาเวลาพวกพี่อาจจะอุดหนุนด้วยความที่อยากอุดหนุนหรืออยากใช้ก็ดีนั่นคือฝนทรยศนะรู้ป่ะ ฝนเอาแต่เงินแต่ฝนไม่เห็นหัวพวกพี่นะ เออ เนี่ย ฝนก็เลยทำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าสวยๆพี่คะ ถ้าสมมุติว่า เออเนี่ย ให้ฝนขายเสื้อผ้า โอเค ฝนรู้ไงนี่นะคะ สัดส่วนเท่านี้เท่านี้นะ ใส่แล้วฝนจะหมุนหลายตลบเลย เอออย่างเงี้ยพอได้ เพราะว่าอย่างน้อยก็เสื้อผ้าเราก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่ชอบสวยชอบงามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้ แต่ฝนเนี่ยโชคไม่รู้ทำไมนะ ดังพอดังตรงออกช่องอะ งานบันเทิงไม่เข้าเว้ยเฮ้ย งงมาก งงเป็นคนเป็นคนเดียวที่แบบ งานบันเทิงไม่เข้าเลย ไม่มีเลยนะ เออ <laughs> ไม่มีเลย มีแต่แบบให้ถือ product แม่งขยายองคชาตที่อะไรก็ไม่รู้อะเยอะมากเลยนะ แล้วก็ให้เนี่ยรีวิวหน่อยไอเนี่ยใช้แล้วดีเนี่ย รับรองขนลุกซู่ถามจริงมันโฆษณาได้ยังไงวะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นน่ะ เข้าใจว่า เออ มันก็เลยแบบนั่นแหละบอด